ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อดีตแข้งแนะผีทุ่มวัตกินส์ดีกว่าคว้าโทนี่พอปาร์เกอร์อดีตแข้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าโอลี่วัตกินส์จะเป็นตัวเลือกตอบโจทย์ในตำแหน่งศูนย์หน้าของปีศาจแดงมากกว่าไอแวนโทนี่ที่พวกเขาตกเป็นข่าวเชื่อมโยง ตำนานวัย 60 ปีเชื่อว่าโทนี่ไม่ได้แสดงให้เห็นมากพอที่จะเพิ่มการแข่งขันให้กับราสมุสฮอยลุนหรือกับการเป็นแข้งอาวุโสในทีมพร้อมชี้ว่ายูไนเต็ดควรหันไปหาวัตกินส์ของแอสตันวิลล่าจะดีกว่า ถ้าคุณจะดึงผู้เล่นคนอื่นมาแข่งขันกับฮอยลุนในความคิดของผมต้องไม่ใช่ไอแวนโทนี่ปาร์เกอร์บอกกับ My Betting Site ต้องเป็นใครสักคนที่มีชื่อเสียงมากกว่าไอแวนโทนี่ คุณจะพูดแบบเดียวกันกับไอแวนโทนี่ในการทำงานร่วมกับสตาร์คนอื่นๆตามความคิดของผมเขามีผลงานไม่เพียงพอบนกระดานดาวซันโวและเป็นได้แค่ฐานะกองหน้าตัวสำรองเท่านั้นในพรีเมียร์ลีก ไอแวนโทนี่เล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าหรือเปล่าไม่เลยเขาพยายามเล่นให้เหมือนแฮร์รี่เคนมากขึ้นในแบบนั้น หากคุณจะคว้าตัวกองหน้าตัวเป้าเข้ามาและคุณอยากให้เขาเป็นคนอังกฤษด้วยผมคิดว่าคุณจะคว้าตัววัตกินนะแต่พวกเขาอาจจะทำให้คุณต้องเสียเงินถึง100ล้านปอนด์และเขาคู่ควรกับราคานั้น ไอแวนโทนี่ราคาแค่ 25-30 ล้านปอนด์ก็จริงแต่วัตกินพิสูจน์ความคุ้มค่าของเขามาโดยตลอด เอริกเซนเปลี่ยนใจอาจอยู่ผีต่ออีกปีคริสเตียน เอริกเซนกองกลางมากประสบการณ์ยอมรับว่าอาจอยู่ค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปจนหมดสัญญา ดาวเตะวัย 32 ปีเหลือสัญญาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกหนึ่งฤดูกาลโดยก่อนหน้านี้เขาเคยออกมาให้สัมภาษณ์ระบุว่าไม่แฮปปี้กับการไม่ค่อยมีโอกาสได้ลงสนาม ล่าสุดเอริกเซนให้สัมภาษณ์กับทิปบาเดตยืนยันว่าเขาพร้อมที่จะอยู่กับทีมต่อไป ผมยังเหลือสัญญากับยูไนเต็ดอีก1ปีดังนั้นในตอนนี้ผมยังคงเป็นนักเตะของยูไนเต็ดอะไรจะเกิดขึ้นในซัมเมอร์ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าผมมีความสุขดีมากในการค้าแข้งที่นี่นี่คือสโมสรที่ยิ่งใหญ่และผมก็รู้สึกดี เดี๋ยวเราจะดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่อย่างที่ผมบอกไปผมยังเหลือสัญญาอีก1ปี ผมได้คุยกับเอริกในเรื่องความไม่พอใจกับสถานการณ์และการอยากลงเล่นให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แต่ว่าผมพร้อมทุกเมื่อเมื่อทีมต้องการซึ่งผมจะเป็นแบบนั้นไปเสมอ รายแรกผีปล่อยเฟร์นันเดสซบเบนฟิก้าถาวรมหกรรมซัมเมอร์เซลของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เริ่มต้นขึ้นแล้วภายหลังปล่อยตัวอัลวาโร เฟร์นันเดสแบ็กซ้ายดาวรุ่งให้กับเบนฟิก้าเป็นการถาวรได้เป็นรายแรก เฟร์นันเดสย้ายไปยืมตัวกับเบนฟิก้าด้วยสัญญายืมตัวในช่วงมกราคมที่ผ่านมาก่อนจะกลายเป็นการย้ายอย่างถาวรแล้วในตอนนี้รายงานจากโปรตุเกสระบุว่าเบนฟิก้าพร้อมที่จะใช้ออปชั่นในการคว้าตัวแข้งวัย 21 ปีรายนี้ที่ระบุไว้ในสัญญาด้วยค่าตัว 5.1 ล้านปอนด์ตามที่ได้มีการตกลงกันไว้แล้วก่อนหน้านี้ แบ็กซ้ายชาวสเปนย้ายจากเรอัลมาดริดมาร่วมทีมยูไนเต็ดในปี 2020 แต่ไม่สามารถสอดแทรกขึ้นไปลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่ได้สำเร็จ ก่อนจะถูกส่งไปยืมตัวที่เปรสตันและกรานาดา ปีศาจแดงตัดสินใจดึงตัวกองหลังดาวรุ่งรายนี้กลับจากกรานาดาก่อนกำหนด ก่อนที่ส่งไม้ต่อให้เบนฟิก้ารับไปดูแลต่อในช่วงที่เหลือของฤดูกาล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกแถลงการยืนยันด้วยความยินยอมร่วมกันว่าแพทริก สจวตประธานเจ้าหน้าที่บริหารชั่วคราว และคริปเบตี้ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงิน ได้ตัดสินใจลาออกจากสโมสรเมื่อสิ้นสุดฤดูกาล ฌองโคลดบลองจะเข้ามาแทนที่สจวตในตำแหน่ง CEO จนกว่าโอมาเบลาดาจะเริ่มทำงานอย่างเป็นทางการในวันที่ 13 กรกฎาคม ส่วนโรเจอร์เบลจะเข้ามารับตำแหน่ง CFO เซอร์จิมและคลิฟกล่าวว่าผมอยากจะขอบคุณทั้งแพทริกและคลิฟเป็นการส่วนตัวสำหรับการสนับสนุนในการช่วยให้เรารู้จักสโมสร และทำให้เรารู้สึกเป็นที่ต้อนรับ และผมเคารพการตัดสินใจของพวกเขาในการเดินหน้าต่อไป ในขณะที่เราก่อตั้งทีมผู้บริหารใหม่เพื่อสโมสร ขณะที่เจลเกลเซอร์กล่าวเสริมว่าผมอยากจะขอบคุณแพทริกและคลิฟสำหรับการทุ่มเทให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและขอให้พวกเขาโชคดีในอนาคต ทั้งคู่ให้คำแนะนำและความเชี่ยวชาญอันล้ำค่าตลอดหลายปีที่ผ่านมา และแพทริกก็มีบทบาทสำคัญในตำแหน่ง CEO ชั่วคราวในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้ สจวตเข้ามารับตำแหน่งแทนริชาร์ดอาร์โนในตำแหน่ง CEO ชั่วคราวของแมนเต็ดในเดือนมกราคม หลังจากที่ CEO คนก่อนอำลาจากสโมสรเมื่อเดือนที่แล้ว สจวตเข้าร่วมแมนเต็ดตั้งแต่ปี 2006 แล้ว โดยมีหน้าที่รับผิดชอบในการจัดการด้านกฎหมายและกฎระเบียบของบริษัท เขาเป็นอนุญาโตตุลาการที่ศาลอนุญาโตตุลาการกีฬาในสวิตเซอร์แลนด์ตั้งแต่ปี 2008 โดยได้รับการเสนอชื่อโดยสมาคมสโมสรฟุตบอลยุโรปหรือ ECA สจวตถูกมองว่าเป็นบุคคลที่มีประสบการณ์สูงและเป็นที่เคารพในสโมสรและในวงการฟุตบอล โดยมีผู้ประสานงานชั้นนำอย่างเป็นทางการของสโมสร กับหน่วยงานกำกับดูแลและตัวแทน ขณะเดียวกันเบตี้ได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินในเดือนมีนาคม 2016 และเข้ามาอยู่ในคณะกรรมการบริหารตั้งแต่เดือนธันวาคมของปีถัดมา ตำนานดัตช์มั่นใจเทนฮากอำลาแมนยูไนเต็ดหลังจบฤดูกาลแน่ เวสลีย์ สไนเดอร์ อดีตกองกลางทีมชาติฮอลแลนด์และอินเตอร์มิลานเชื่อว่าเอริค เทนฮากจะไม่ได้คุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซีซั่นหน้า แม้ว่าจะพาทีมเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ FA คัพด้วยก็ตาม แน่นอนว่าเรารู้ว่าเขาจะอำลาทีม แต่เขาจะไม่ได้ไปอย่างโดดเดี่ยว ถ้าผมเป็นเขาผมก็จะนั่งสบายๆบนเก้าอี้ผู้จัดการทีม จนกว่าจะไม่มีใครมาไล่ออกเอง แม็กควายตัวดีเลย บาเบิลติงแนวรับผีทำโอนาน่าดูแย่ ไรอันบาเบิลอดีตแนวรุกทีมชาติเนเธอร์แลนด์ออกมาวิเคราะห์ผลงานของอังเดโอนาน่าที่ยังไม่โดดเด่นพอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนื่องจากศักยภาพแนวรับของทีม บาเบิลซึ่งเคยเล่นให้กับลิเวอร์พูลมองว่าโอนาน่าต้องเล่นกับแผงหลังที่ยังไม่ดีพอ โดยเฉพาะแฮร์รี่แม็กไกวร์ต่างจากตอนที่นายทวารทีมชาติแคเมรูนเคยเฝ้าเสาให้อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ผมรู้ว่าสปอตไลท์จับไปที่โอนาน่ามากเป็นพิเศษในทีมยูไนเต็ดชุดนี้ แต่ความผิดพลาดที่เราเห็นนั้นเป็นผลมาจากหลายสิ่งหลายอย่างรวมกัน บาเบิลกล่าวกับเมโทร โอนาน่าที่อาแจ็กซ์มีแผง back four ที่เล่นกับบอลได้อย่างน่าทึ่ง ด้วยความเคารพ หากโอนาน่าเล่นกับแฮร์รี่แม็กไกวร์เขาจะทำให้โอนาน่ามีปัญหาทันที เพราะโอนาน่าต้องเล่นกับกองหลังที่วิ่งไม่ถูกที่ถูกทาง ดังนั้นโอนาน่าจึงมีทางเลือกให้เล่นไม่มากนัก และมันทำให้เขาตกอยู่ภายใต้ปัญหา ที่อาแจ็กซ์โอนาน่ามีแผงหลังที่ยอดเยี่ยม และยังมีเฟรงกี้เดยองอยู่ข้างหน้าพวกเขาด้วย โอนาน่าเป็นผู้รักษาประตูชั้นยอด แต่กองหลังอาแจ็กซ์ทำให้เขาดูดีขึ้นไปอีก หากกลุ่มนักเตะประสานงานกันไม่ดี มันก็จะทำให้นักเตะคนอื่นๆดูแย่ไปด้วย นั่นคือสิ่งที่โอนาน่าประสบเจอ แน่นอนว่าบางครั้งมันเป็นความผิดของเขาเอง บางครั้งคุณอาจตั้งคำถามถึงการยืนตำแหน่งของเขา หรือคุณแค่กังขาในสิ่งที่เขาทำ เขาไม่ได้เป็นตัวของตัวเองในความคิดของผม แต่จากสิ่งที่ผมรู้เกี่ยวกับเขา และสิ่งที่ผมได้เห็น เขาเป็นผู้รักษาประตูที่มีพรสวรรค์อย่างเหลือเชื่อ และผมหวังว่าทุกคนจะได้เห็นสิ่งนี้มากขึ้นในฤดูกาลหน้ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผีส่อฟันรายรับ 147 ล้านปอนด์หากจบอันดับ 6 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจได้รับรายได้มากถึง 147 ล้านปอนด์มาเป็นตัวช่วยในเรื่องการบัญชี ทางการเงินสโมสรหากพวกเขาสามารถทำอันดับจบในอันดับ 6 ของตารางคะแนนฤดูกาลนี้ แมนยูไนเต็ดรั้งอยู่ในอันดับที่ 6 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกในปัจจุบัน เพื่อไปเล่นในยูโรปาลีกฤดูกาลหน้าหลังหมดโอกาสในการลุ้นท็อปโฟร์เป็นที่แน่นอนแล้ว ขณะเดียวกันอันดับปัจจุบันของเขายังไม่ปลอดภัยดีนัก เนื่องจากนิวคาสเซิลเองก็ต้องการกลับไปเล่นในเวทียุโรปให้ได้อีกครั้งเช่นกัน และการไปเล่นในเวทีรองอย่างยูโรปาลีกนั้นย่อมดีกว่าคอนเฟอเรนซ์ลีกอย่างแน่นอน ฤดูกาลหน้าพรีเมียร์ลีกจะได้โควต้าไปเล่นในเวทียุโรปทั้งหมด 7 ทีม โดยแบ่งเป็น4อันดับแรกจะได้ไปเล่นในแชมเปี้ยนลีก อันดับ 5 และ 6 จะได้ไปเล่นในยูโรปาลีกและ 7 ทีมในคอนเฟอเรนซ์ลีก ทางนี้ยูไนเต็ดจะสามารถคว้าตัวไปเล่นยูโรปาลีกได้โดยอัตโนมัติ หากพวกเขาสามารถคว้าแชมป์ FA คัพมาได้สำเร็จ ซึ่งเป็นโอกาสที่ 2 ของพวกเขา หากพลาดท่าทำอันดับ 6 หลุดมือ อย่างไรก็ตามแต่ยูไนเต็ดควรที่จบในอันดับที่ 6 ให้ได้ เพื่อที่จะทำให้พวกเขามีรายรับเข้าสโมสรมากถึง 147 ล้านปอนด์จากเงินรางวัลของพรีเมียร์ลีก นั่นเป็นเพราะว่าในตอนสิ้นสุดแต่ละฤดูกาลหากอ้างอิงจากข้อมูลของฤดูกาลที่แล้ว ทุกสโมสรในพรีเมียร์ลีกจะได้รับเงินรางวัลตามแต่ละอันดับในลีกมี โดยจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นอันดับละ 3.1 ล้านปอนด์ โดยฤดูกาลที่แล้วเซาท์แฮมป์ตันที่จบอันดับต่ำสุด โดยได้รับเงินรางวัลไป 3.1 ล้านปอนด์ ขณะที่ทีมแชมป์อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าเงินรางวัลไปมากถึง 62.3 ล้านปอนด์ ดังนั้นการจบในอันดับที่ 6 จะทำให้ยูไนเต็ดมีรายรับถึง 46.7 ล้านปอนด์ นอกเหนือจากเงินรางวัลแล้วสโมสรต่างๆยังมีสิทธิ์ได้รับเงินส่วนแบ่งจากรายได้ของพรีเมียร์ลีกโดยพิจารณาจากจำนวนครั้งที่เกมของพวกเขาได้รับการถ่ายทอดสดตลอดทั้งฤดูกาล รายได้ในส่วนนี้ถูกเรียกว่าค่าธรรมเนียมสำหรับสาธารณูปโภคและนอกเหนือจากรายรับทั้งสองนั้นทุกสโมสรยังได้รับส่วนแบ่งรายปีอีก79ล้านปอนด์จากข้อตกลงในการถ่ายทอดสดมูลค่า 5.1 พันล้านปอนด์ในปัจจุบันของพรีเมียร์ลีก ดังนั้นหากยูไนเต็ดสามารถจบอันดับที่ 6 ในพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จพวกเขาจะได้รับค่าธรรมเนียมสำหรับสาธารณูปโภคที่มีการคาดการไว้ประมาณ 25 ล้านปอนด์ทำให้สุทธิแล้วสโมสรจะมีรายได้อยู่ที่ 147 ล้านปอนด์เข้าสู่สโมสร หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ